ไปค่ะทุกคน พี่นาจะเข้าป่าหาเห็ด แต่แอบส่องลิงแคนเบอรี่ลิตเติ้ลหน่อย นี่เริ่มสุกแล้วทุกคน นี่แคนเบอรี่เริ่มสุกแล้ว นี่ทุกคน ป่าแคนเบอรี่นะคะทุกคน ที่ลูกแดงๆอ่ะ สวีเดนจะเรียก lingon นะคะทุกคน เดินเข้าป่าตรงนี้ โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย จะตกหลุมไหมเอ่ย เมื่อก่อนทางตรงเนี้ยเข้าง่ายง่ายเดี๋ยวนี้คือไม่ได้เข้าบ่อยๆแล้วเขาเรียกอะไร ป่ามันโตขึ้นแล้วมันบังหมด พี่นาจะเข้าไปดูเห็ดมันปูนะทุกคน ตามมา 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 ไม่รู้จะเจอไหมนะ แต่ก็จะพยายาม ดูทุกคนดู อู้ยเห็ดอะไรดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ยเห็ดอะไรเนาะเขากินกันไหมเนาะเห็ดเนี้ย ดอกใหญ่มาก ทุกคนดู เห็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไปเข้าป่าหาเห็ดกัน โอ้ย หูหลุด <laughs> เห็ดไม่ได้ เข้าไปแล้วไม่เจอเห็ด แดงมากทุกคน โอ้ยเริ่มแดงเริ่มสุกละคนดู เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน ก็มันไม่ได้เห็ดเนาะ ไม่รู้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ หาไม่เจอ สรุปแล้วทุกคนเข้าไปไม่เจอ ไม่เจอค่ะทุกคน ไม่เจอเราก็กลับเนาะ ไม่เจอเราก็กลับ กลับละกลับในเมื่อมันไม่มีเนาะ ว้าวดูทุกคน เนี่ยเกลียดมากเลย ตัวกินเห็ด เข้าป่ากันหน่อยทุกคน <coughs> อยากจะไปเก็บเห็ดป่าใหญ่ ผัวก็ไม่พาไป เขาบอกว่า เก็บแถวแถวบ้านก็กิน <laughs> กินไม่หวาดไม่ไหว ทุกคน โอ้ยเห็นเพื่อนๆไปเก็บในป่าใหญ่ๆที่ว่าเหลืองอลามอ่ะ อยากไปเก็บกับเขามั่ง อยากมีโมเมนต์นั้นน่ะ แต่ว่าสามีไม่พาไปทุกคน ก็เลยต้องเข้าเก็บป่าเดิมๆที่เราเคยเก็บนี่แหละ เก็บแล้วเก็บอีก มันจะมีให้เราไหมเนี่ย เข้าทางเดิมนี่แหละ วันนี้พี่นาเลิกงานไว แดดเห็นแดดมันดีเนาะ พี่นาก็เลยว่าเข้าป่าเดินดูเห็ดสักนิด เดี๋ยวจะดูบลูเบอรี่ด้วย เพราะจะเก็บบลูเบอรี่ด้วย ว่าจะเก็บบลูเบอรี่ไว้ทำขนมกิน อาจจะได้ลงคลิปนิดหน่อยเนาะ อุ้ยนกมาแอบดู เอาตะกร้าใบเบ้อเร่อมาดูซิจะได้อะไรมั่ง ไปทุกคนไปตามมา <coughs> แฟนเขากลัว เขาไม่อยากให้เขาไปเก็บ คือเก็บมาแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดแล้วมันยุ่งยาก แล้วเขาบอกว่าเธอเก็บอ่ะ เธอไม่ค่อยได้กินหรอก เดี๋ยวฟาร์มที่พี่นาเก็บเนาะ แล้วพี่นาก็กินมั่งไม่กินมั่งนะ แล้ว คือจะพูดไงอะ พี่นาก็เก็บไว้ทำซุป ทำซุปหน้าหนาว แล้วก็บางทีเราได้เยอะเงี้ย ได้เยอะแล้วพี่นาเก็บมาแล้วไม่มีเวลาทำความสะอาด พี่นาก็เอาใส่ถุงให้คนแก่ แฟนเขาก็เลยเบื่อ เขาบอกว่าเธอใจดีเก็บมาแล้วเธอก็ให้คนนู้นคนนี้เขา เธอก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ก็เราแค่สองคนเนาะ เราก็กินแค่พอหายอยากของแต่ละปีอะ แต่ว่ามันไม่รู้อะ มันมีความรู้สึกว่าเวลาแดดอย่างเงี้ย พี่นาก็อยู่บ้านไม่ติดอะ พี่นาก็อยากเข้าป่าเนี่ยทุกคน มันก็มีขึ้นอะ มันก็ยังขึ้นเล็กอยู่เงี้ย เห็นปะทุกคน เนี่ยมันก็เล็กอยู่เงี้ย มันก็เล็กมากเนี่ย ถามว่ามันมีให้เก็บไหม มันมี อ๋อ ทุกคนได้เจอละ นี่ค่ะ ถึงว่าไม่ไปป่าใหญ่แล้วก็มีป่าเล็กนี่แหละ แล้วก็ได้อยู่นะ แต่พี่นาตอนเก็บแบบพี่นามาคนเดียวเนาะ พี่นาไม่ได้เอาขากล้องมา พี่นาก็จะถ่ายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่นาจะเก็บนะเนี่ย มันก็มีให้เราเก็บอยู่นั่นแหละ นี่ค่ะทุกคน ก็พอได้ลุ้นนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวว่าไม่มี ก็หากินแถวๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ พี่นาไม่ไปไกลหรอก เราเก็บกินไม่ได้เก็บขายทุกคน เห็นน้องๆก็เก็บขายเราก็ดีใจเนาะ เพราะว่า เขาก็ได้เงิน น้องๆเขาก็เก็บขายกัน โอ้โหน่าสนุก บางคนน่ะเข้าป่า10 ชั่วโมงได้มา59 กิโล คิดเอากิโลละ100 กว่า100 กว่า คิดแค่โล130นี่ก็เป็นเงินเยอะนะ ในเวลา10 ชั่วโมงอะทุกคน แต่พี่นาก็หาแถวๆเล็มแถวๆนี้แหละ มันก็มีให้กินอยู่นะ เนี่ยมันก็มีให้กินให้เก็บอยู่ ถามว่ามันก็มีอยู่นะ เนี่ย อ้าวใครมาเก็บก่อนฉันล่ะ มันก็มีให้กินให้เก็บเนี่ยทุกคน มันก็มีให้กินอยู่นะ เห็นไหมทุกคนดอกเบ้อเร่อเลย ดอกใหญ่นะคะทุกคน ก็ดอกใหญ่อยู่นะคะเนี่ย ดอกสวยด้วย แต่พี่นาก็จะตัดหางมัน มันก็มีให้เก็บอยู่ เนี่ยทุกคน ดู มันขึ้นข้างทางมากเลยเนี่ยทุกคน เห็นปะ นี่มันขึ้นแถวข้างทางอ่ะทุกคนดูทางเดินนั้นเนี่ย แล้วเนี่ยมันขึ้นแถวเนี้ยเห็นไหม ไม่ต้องเข้าป่าลึกอะทุกคน เห็นปะ เนี่ยไม่ต้องเข้าป่าลึกเลย เนี่ยทุกคนดู ทุกคนดู เนี่ย มันอยู่ไม่ลึกหรอกค่ะอยู่ของพี่นานี่อยู่ใกล้ทางมากเลย แต่ดอกมันไม่ใหญ่ คือด้วยความที่มันไม่อยู่ในป่าลึก พี่นาไม่ร้อนดอกใหญ่พี่นาเก็บเลย คนอื่นเขารอดอกใหญ่พี่นาเก็บดอกเล็กเนี้ย เพราะเราไม่บางทีเราไม่ได้เข้ามาคนอื่นเขาเก็บ คนอื่นเขาก็เก็บไปเนาะก็ได้อยู่นะ เดินหาต่อไปคือมันไม่ต้องเดินเข้าป่าลึกกับทุกคนเนี่ยพี่นาใจดูเนี่ย แต่ช่วงนี้มันเพิ่งขึ้นด้วยเนี่ยทุกคน มันก็เพิ่งขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยมันก็ขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่ใหญ่อะ เห็นปะมันก็ยังเล็กอยู่ พี่นาตั้งใจเข้ามาดูเห็ดผึ้งหวานไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเก็บเห็ดมันปูหรอก เพราะช่วงนี้เห็ดผึ้งหวานมันจะเยอะแล้วอะ แต่ว่าเจอเห็ดมันปูก็เก็บเนาะ เราเจอเห็ดอะไรเราก็เก็บ พี่นาจะโชคดีเจอเห็ดผึ้งหวานไหมเนาะ ไม่ได้เข้าป่าลึกนะทุกคน สำหรับพี่นาเก็บเลาะแถวๆเนี่ยทุกคนพี่นาจะให้ดูเนี่ย เป็นนี่ทุกคนดูนะทางเดินนะ แล้วทุกคนดูว่ามันขึ้นอ่ะ มันขึ้นแบบเนี้ย เห็นปะ เนี่ย ทุกคนดูเนี่ย เป็นกระจุกเลย แล้วเราก็ส่องเข้าไปในป่าเนี่ยมันก็ขึ้นอย่างเนี้ย แต่ถามว่าพี่นาจะเก็บไหมพี่นาเก็บนะคะ เพราะว่าถ้า บางทีเดี๋ยวพอพี่เราไม่ได้ทำงาน มันก็มีคนอื่นเขาเดินเข้ามาเก็บ เราก็เลือกเก็บดอกใหญ่ๆไปก่อน ทุกคนดู ทุกคนดู ข้างๆทางเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนดู ไม่ต้องไปไกล ให้ดู เนี่ย ไม่ต้องไปไกลเลยทุกคน ของพี่นาเก็บเนี่ยดูคนดู ทำได้เยอะมันก็ได้เยอะอยู่นะ ทำไม่ได้เยอะอยู่ไหมก็เยอะอยู่นะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆมันก็มีอีกอะแต่พี่นาคงจะไม่เดินเหนื่อย ร้อน ทุกคน มันร้อนอะทุกคน คงจะพอแค่เนี้ยวันเนี้ย พอกินละสำหรับมื้อนี้ คนดูนะ มันแอบอะทุกคนนี่ ต้องตาดีๆจริงๆอันนี้ไม่ไกลบ้านนะใกล้ๆบ้านนี่แหละ ดูนะทุกคนนี่ มันได้กลิ่นอะพี่นาได้กลิ่นมัน คือเดิน ลงรถมาแล้วได้กลิ่นก็เลยมาเดินดูหน่อย โอ๊ยจะได้ไหมเนี่ย แอบซะลึกเลย โอ้ยเนาะ โอ้ย ดอกดีนะคะแต่ว่า โอ้ยเสียดายตัดพังเลย โอ้ยเสียดายอ่ะ ดูสิคนดูสิ โอ้ย ไม่รู้เห็ดอะไร ทุกคน เจอเห็ดค่ะแต่ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ ใครรู้บอกหน่อยเนาะ เยอะนะ